เฮ้ย ดูดิ ค่า game pass โคตรจะแพง ต้องเติมร้านนี้แล้วแหละ ร้าน FDC Shop เป็นร้านบริการเติม Robux นะครับผม rate โคตรจะคุ้มเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยระบบ ID Pass ตอนนี้เนี่ยผมแนะนำเป็น ID Pass นะ เพราะว่าบอกเลยว่า rate 6เองนะครับผม คุ้มมากๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ โอเคครับ ใครสนใจก็ลืมมาใช้บริการกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อไปส่งไวแน่นอน 100% นะครับผมปลอดภัยไม่โดนไม่โกงไม่เกลียนนะจ๊ะโอเค ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ สวัสดีเหล่าโจรสลัดสุดเกย์ดีกว่า เอาง่ายดีกว่า ใช่ไหมไอปีโป้สุดหล่อ
สตาร์ เตอีกละ
โอเคครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม KINGNONKD แล้วก็ปีโป้หรือว่า Neo Gaming Gear นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้เนี่ยคือผมสองคนเนี่ยได้ทำการมีดาบบิ๊กมัมแล้วนะครับผมไม่ใช่เรื่องเลย วันนี้เนี่ยผมกับปีโป้เนี่ยทำการมาแข่งสุ่มผลปีศาจด้วยคนดูครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 80 ผลเนี่ยนะครับ และ 80 ผลนี้ผมแจกคนดูหมดเลยนะครับผมคนก็อยากจะได้ตลอดเวลาก็ทำการมาดูไลฟ์สดผมเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปีโป้ก็ได้นะครับ เพราะว่า 2 ช่องนี้ทำ King Piece เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยกันนะครับ คลิปนี้เราขอ 1,000 ไลค์ใช่ไหมปีโป้ใช่ป่ะ
1,000 ไลค์ไปเลย
1,000 ไลค์ไปเลยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วย อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ห่ำทุกคนใหญ่ด้วยไม่เกี่ยวแล้วฮะ
โอ้ยไม่เกี่ยวละ
แล้วก็ผมสองคนเนี่ยก็คือเราอะได้ดาบมิกมัมมาแล้วนะคนดูครับนี่ขอกินหน่อยละกันนะครับ ก็ได้มาแล้วครับผมเท่ปะคนดูก็ใครได้แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยละกัน โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมกับปีโป้ใครจะเกลียวกว่ากันนะครับ แล้ว 80 ผลเนี่ยจะได้ผล rare กี่ผลเนี่ยนะครับผมโอเคไปดูกันเลยผม let's go ไปดูกันเลยครับผมโอเคนะครับผมป่าเดี๋ยวเราทำการสุ่มผลปีศาจกันเลยเว้ยนีโอมึงคิดว่าแบบเอ๊ะเอาอีกแล้วคือแบบทำไมต้องแต่งตัวเป็นแก๊ปวะฮะ
ก็คือแบบมันหล่อที่เกินนะครับ
คือแบบมันหล่อเท่แอคเกินโอเคครับเดี๋ยวผมทำการเปิดก่อนฮะ
หล่อ หล่อกว่าเสื้อ KINGNONKD อะครับ
โอ้โหเสื้อผมยังเท่กว่าอีกครับไปซื้อด้วยโอเคมาคุณมาสุ่มดิคุณมาเดินสุ่มเลยดิ
อ่า เอาได้เลย มาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูท่านผู้ชม
โอเค เบ้ง common
ดูสิ
ผลแรก
โอ้โอ้แค่ดูแค่เริ่มก็ common แล้วอะครับโอ้โห
สมเพศตัวเองว่ะ
ดูดิคนดู
เอาดิเอาแล้วเองไม่สุ่มเหรอ
คือผลแรกก็แลนะผลแรกก็แลนะ
คีโมปากตอแหล
แลแลแลเนี่ยแลนะแลนะ
แลครับแลครับ แลครับผลอะไรอ่ะเฮ้ยผลอะไรอ่ะนิโอผลกูได้ผลแล
แล ผลไฟผลไฟผลไฟ
โอเค
สวย
สวยครับตรงนี้ฝั่งพี่นะฝั่งพี่ตรงนี้เอางี้ดีกว่า
จะไปจะไป
อันนี้ของเอง
ไม่กี่ผลวะพี่10 ล้านเนี่ยกี่ผล20 ผลใช่ไหม
10ล้าน 80ผลครับเอ้ย40ผล
จริงเหรอ
ใช่เรา
80 ผลเลยวะ
สองคนก็80ผล
คนคนละ40
ใช่ครับใช่ครับถูกแล้ว
อ่า จัดแปะ
Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like NBA, I know they plotting on my movement. 333, my gang, I keep it stick to like.
โอ้นิโอ
โอ้ยไม่ได้แต่ common ว่ะคนดูผมท้อว่ะ
เฮ้ยมันบั๊กอะไรวะเนี่ยดาบกูแม่งกูอย่างชอบโยงดู
เฮ้ย
มึงเห็นปะ
ไม่เห็นอะ
ดาบพี่กับผลปีศาจมาอยู่ด้วยกันเว้ย
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น
เด้งโอ้ย โอ้เอ้าไอ้นิโอ
สงสัยเกินเกิน
นี่
ครับครับ
เดี๋ยวทำไมมึงอยู่ตรงนี้กับกูละ เดี๋ยว
เอ้า
เกมบั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่เป็นอะไรเนี่ย
เอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
อยู่นี่ผมอยู่ที่สุ่มผลเนี่ยพี่ไปเห็นผมอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
เอาเลยหยิบกูไปเฉยเลย
ก็ใช่ไงเฮ้ยกูว่าปิงมึงเป็นอะไรมึงเดี๋ยวไอ้บีโอ
ปิงอะไรพี่ปิงพี่เอาเปล่าถามจริง
กูไม่รู้ เหมือนกัน
พี่เออ
อย่างชอบเลย
เอ้ยแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหชิวชิวโอ้อะไรเนี่ยผลพิษละกัน
เฮ้ย ผลอะไรวะ ผลพิษเหรอวะ
ผลพิษละเอาพิษเปล่าคนดูอันนี้พิษปะ
ไม่ พิษป่ะคนดู
อันนี้พิษไหม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้พิษไหม
คือมันจะมีสองอย่างเว้ย
พิษหรือโอเปะวะเนี่ย
โอเปะหรือเปล่าวะดูกูกินไหม <laughs> พูดเล่น
โอ้โหกินเลยอ่ะ
พูดเล่นคือแบบกูอย่างชอบเลยบางทีแม่งคือ
มันจะสุ่ม สุ่ม
ผมงงมากบางทีสุ่มไปเว้ยคนว่าพี่ครับอันนั้นคือพิษกูให้คนกินเว้ย คือแบบเป็นอีกผลหนึ่งแล้วบางคนก็ว่าพี่ครับอันนี้คือพิษนะครับ กูว่าเอาให้ก็ไม่ใช่พิษคือกูงงมากเลยผลพิษอ่ะเฮ้ยแป๊บหนึ่งมันคืออะไรวะเกมมันบั๊กหรือไงวะนิโอ ทำไมพี่แบบ
ไม่รู้อ่ะพี่ปิงเกิน
จับเองไม่หยุด กูปิงเหรอสรุปกูปิง
Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Yeah, she told me to be honest. In my mind, all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong In my conscience, I don't know what love. Hop up on the plane, I'm on that new shit. I don't play no games, I really do this. Fuck up on my face, you know I'm popping too exclusive. Ball like NBA, I know they plotting on my movement. 333, my gang, I keep it stick like a toothpick. Want me air it out? They don't wanna smoke, no, they mad as hell. I got my shawty by my side, she be bad as hell. Came a long way from the bottom, mama said she proud of. Yeah, she told me to be honest. In my mind all the time, see the wrong shit, yeah. In my mind, I see the wrong shit. In my conscience, I don't know what love is. Yeah, she told me to be honest. In my mind.
มันเสกคาถาเสกมาเสกกูหรือเปล่าวะมันบั๊กหรือเปล่าวะคนดู
หลุดเลิฟนะ
เฮีย
พี่อ้น
ว่าไงเนาะ
พี่อ้น ขออะไรอย่างหนึ่ง
อะไร
พี่ลองพูดคำว่าโยโนหนึ่งดูดิเผื่อพี่จะได้ผลดี ลองดู
กูไม่ยอมครับไม่ยอมซิโรล่าต่อใครครับโทษที
เอ้ยยอม ไม่ยอมด้วยไม่ยอมด้วย
ไม่ยอมด้วยครับไม่ยอมด้วยครับทำไมหรอ เอางี้ดีกว่า
ช่องเก็บของเต็มนะเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บไม่เองก็ drop ไปเลยเว้ยเอง drop ไปเลยยังไงเดี๋ยวเราก็แจกเหมือนกันนะโอเคคนดูครับผมคิดว่าผมน่าจะได้แค่2ผลนี่แหละคนดู40ผลผมได้2ผลนะ
โอเค
คือแบบอะไรวะนีโอมึงได้กี่ผลวะน้องชาย น้องชายได้กี่ผล เอ้าแล้วก็เงียบ ลืมเปิดไมค์วะนะ นีโอพี่ได้แค่2ผลจริงเหรอวะ โอ้ผมฟาร์มทั้งวันนะได้แค่2ผลมันไม่ใช่ละ โหคนดู กูอย่างชอบว่ะกูชอบเกมว่ะกูจื้นว่ะกูชอบเกมนี้มากคนดูรู้ปะ เออชีวิตดีหมดนะครับทั้งตัว ได้2ผล นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมแจกผลแป๊บหนึ่ง ละกัน โอเค80ผลนะคนดู เดี๋ยวเรามาแจกดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะ จัดไปครับผม เอาละครับคุณดูครับตอนนี้ก็มี1ท่านแล้วนะครับผม ที่มาแล้วนะคนนี้นั่นเองคนแรกนั่นเองนะครับหลังจากเราสุ่มผลปีศาจไปเดี๋ยวผลพวกนี้เนี่ยผมจะส่งก็คือผมจะให้คนที่ไม่ได้สิทธิ์นี่นะครับผมนะ มิโอนิโอนิโอตอนนี้คนเข้ามาแล้วเนี่ยให้ผลปีศาจเขาดิ
เอาผลไหนครับ
เฮ้ย เฮ้ย drop ไปทำหน่อย เอาผลอะไรเอาผลอะไรเอาผลอะไรเขียนมาเลย
เอาผลแล้วผลแล้ว เขียนมาเขียนมา
เขียนมาครับมีผลแสงมีผลพิษนะครับ โอเคมีเยอะแยะมากมายเลย นะจะเอาผลอะไรครับผม บอกพี่มา เดี๋ยวจัดให้ นะครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มกันนะสุ่มแล้วก็จะส่งให้แล้วกันเนาะ โอเค คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิษจัดไปพิษครับผมโยนไปเลยครับ โอเคกินเลยกินเลย โชว์ skill ด้วยนะนีโอมึงหนีเลย โชว์ skill ด้วยหนีครับแล้วก็โชว์ skill อยากเห็น skill มากด่วนๆกินแล้วออกเลยนะเฮ้ยใจเย็นๆดิอย่ามาใกล้ โอเคเฮ้ยผลความมืดนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่พิษไอ้นีโอผลความมืดเหรอเฮ้ย
อ้าวแม่ง
ใช่ปะไม่รู้อะน้องเขากินไปแล้วปล่อยเขาไปโอเคไม่เป็นไรออกไปละ
อ้าว ความมืดเหรอ
ความมืดเหรอวะมัน bug อะคนดู
โอเค
จริงๆโอเคก็พี่ส่งให้ละโอเคครับ
อีกคนได้แล้วพี่นริศอ่ะ
โอเคมาคนนี้นะครับจะเอาผลอะไรบอกมาเลย มีผลพิษ <laughs> มึงก็โชว์หน่อยดิผลไฟผลแสงปิกะปิกะ
พี่ก้า
ปิกาจูเอาไป โอเคแล้วไปลอง skill ไกลๆนะ <laughs> มึงอย่ามาใกล้กูเดี๋ยวกูตายไอดีโอมึงได้ก่อนฮาคิกับสังเกตก่อน เดี๋ยวตายเป็นไงล่ะกินก่อนครับกินก่อนเลยไปโชว์ skill ไกลๆนะไกลๆเลยไกลๆเลยน้องชายอย่าเล็งมาทางพี่โอเคเรียบร้อยผลปิกะปิกะไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอคนต่อไปเลยดีกว่าเขายังไม่มานะหลายคนมากเลยโอเคมา คนนี้ มาเลยครับมาเลยครับ เอาผลอะไรครับเอาผลอะไร เฮ้ยมีแสงเหรอ
มีแสงอีกมีแสงอีก
เฮ้ยมีสองแสง <laughs> แสงมีสองผล แสงครับโอ้โหแสงอีกแล้วไปะลุยครับ จีจีกินแล้วออกเกมเลยนะครับผมถ่ายรูปกับพวกพี่ปะ ได้นะ ถ่ายก็ได้นะ โอเค เฮ้ยดิโอโดนพี่ มาหามหน่อย โอเคสวยงามมันจะฆ่านีโอนั่นนะโอเคครับผมสองคนนี้จัดมาผลแสงนะครับ ตอนนี้มีกี่ผลละนีโอ เหลือกี่ผล
ตอนนี้เหรอ เหลืออยู่ หกคนครับ
6ผลเหรอ เอางี้ดีกว่าเหลือ3ผลสุดท้ายเดี๋ยวเราส่งเซิร์ฟเลยไหม
ใช่
ถ้าเหลือ 3ผลสุดท้ายจัดเลยดีกว่า3ผลสุดท้ายผมจะทำการให้ทุกคนเข้ามาเลยดีกว่านะครับแล้วก็มาเอาเลยนะ
ได้นะ
หรือว่าไปซ่อนแอบเลยดีกว่าเอาง่ายนะอยู่ในเกาะนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปซ่อนละกันนะครับ
ไปแล้ว
โอเคครับผมมาผลต่อไปลุยเลย
มาละ
มานิโอจัดไป คนนี้อยากได้ผลอะไรครับ รู้สึกว่าคนนี้เขาแบบมารอนานแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขาอยากได้ผลอะไร นะครับเขาเดินทางมาไกลด้วยคนนี้ ไฟครับผมจัดไป
ไปอาจารย์ป๋า
จัดไปโอเค
ทีหน่อยละไม่อยากอยู่ใกล้วะ
มา กินแล้วก็ไปเลยนะกินแล้วก็ไปเลยไปไกลๆด้วยโอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเด็กๆมาก่อนนะครับคือเขาไม่ได้ save เกาะแรกกันอ่ะเขาแบบ save เกาะเยอะแยะมากมายเลยครับโอเคครับผมสวยงามผลต่อไปก็ไปละตอนนี้เหลือ5ผลใช่ไหมนิโอ
ใช่ครับ
เหลือ5 ผลนะครับ
เหลือห้าคน
โอเคเดี๋ยวเรารอเฮ้ยเดี๋ยวอยากมีเรื่องก็มาบอกนี่ว่ามาหำน้อยนี่ ฟึบ เอาไม่ตายซะด้วยนีโอไม่ตาย โอเคออกเลยครับผม เอาล่ะคนดูครับอันนี้ผมจะแจกเซตสุดท้ายแล้วเฮ้ยดูไอ้นี่ดิเฮ้ยไม่อยากพึ่งรีบเลือกใจเย็นๆอ่ะคนแรกครับ <laughs> ไปหานีโอนี่ดิ นีโอตัวนี้คนนี้ครับแล้วผลอะไรนีโอ เขาไม่เขียนเลยนะ มีผลอะไรบ้างครับมีผล gravity อะไรต่อ
Gravity 3ไฟ1แล้วที่เหลือเป็นพิษหรือไม่ก็
เป็นผลพิษมันน่าจะพิษนะน่าจะความมืดอ่ะนะครับผมน่าจะความมืดนะ
มืดอะ
ความมืดนะครับอันนั้นอ่ะสี่เหลี่ยมน่าเป็นความมืดนะครับ นีโอ cap ตรงกล่องให้พี่หน่อยนะ cap ตรงกล่องอ่ะ ให้มันเป็นสีม่วงม่วงเยอะไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวพี่ทำเอง
กล่องไหนอะพี่
dark เหรอ dark ไม่น่า dark อ่ะส่งให้เลยคนนี้
ดาร์กเปล่าวะ
ใช่ dark นะ dark น่าใช่ dark กินแล้วโชว์ skill พี่หน่อยนะไปโชว์ไกลๆอ่ะตอนนี้มี gravity กับไฟละ เป็น dark นะครับ
ดาร์ก
dark จริงๆด้วยสายฟ้าไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
มีแค่ไฟแล้วก็ <laughs> วันนี้เราเกลือมากๆเรายอมรับใช่ไหมนี่โอ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ก็ผมมันโดนดีไงแต่พี่เกลือไง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวศุกร์หน้าเราเจอกันนะศุกร์หน้าเราเจอกันนะครับผม
ได้
หรือว่าวันไหนก็ได้นะคนอยากเรียกร้องเอาง่ายคลิปนี้ถ้ากดไลค์ถึง 2,000 ไปเลยดีกว่าถ้าถึง 2,000 ไลค์ผมจะแจกต่อนะครับผมคือมาแข่งสุ่มกับนีโอเนี่ยคือแบบมันฟาร์มยากมากเว้ยคนดูมันไม่ได้ยากหรอกแต่แม่งเหนื่อยเว้ยมันเหนื่อยจริงๆนะผมบอกก่อน ใครต่อ
กราวิตี้โอเคกราวิตี้นะได้ไหม
Gravity อ่ะ งั้ นแจก Gravity 2ผลเลยคนเนี้ย2คนเลยเพราะว่าแบบผมคิดว่ามันดีนะมันฟาร์มดีมากเอานีโอเอาให้เขาเลย เนี่ยผมแนะนำไฟมันไม่ดีขนาดนั้นนะไฟพี่ไม่แนะนำเลยไม่รู้อะแต่แล้วแต่น้องเขาอยากได้ไฟเหรอ
เอาไป
แล้วแต่เพราะว่าผมคิดว่า Gravity แม่งดีกว่า จริงผมพูดตรงๆเลย
ดรอปมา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 
อ่ะให้ไฟเอาไป ให้ไฟเอาไป
โอ้ชิมีเอ้ย
<laughs> บั๊กเหรอเดี๋ยว
เอาแล้วใครเก็บกราวิตี้ไปวะน่ะ
โอเค กูเอง <laughs> พี่เองโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเนาะนิโอเนาะ ประมาณนี้ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวยังไงผมจะเก็บบรรยากาศตอนที่มีเด็กเข้ามาเก็บพวกผลปีศาจพวกนี้นะโอเคครับใครที่ได้ผลปีศาจก็ออกไปเลยนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับพวกผมกับนีโอเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผม